จากนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เกี่ยวกับเรื่องของ OBEC Zero Dropout พาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้อง ซึ่ง ได้รับนโยบายแล้วก็ จากท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ท่านผอ.นภาพรนันทวิพรจันทพรหมมาในเรื่องของ การดูแลนักเรียนเกี่ยวกับ การจัดการศึกษากรณีของนายภัทรดนัยชัยมงคลหรือน้องเซเว่นนะครับ ซึ่ง ในรายของนักเรียนดังกล่าวนะครับคุณแม่ได้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งจะต้อง ออกจากการเรียนแล้วก็ ไปดูแลแม่ที่ป่วยนะครับได้ ออกจากการเรียนไปเรียนที่บ้านนะครับตั้งแต่ภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2567 นะครับซึ่งจากการได้ติดตามนักเรียนตั้งแต่ระยะที่1จนถึงระยะที่2นะครับ นำการเรียนไปให้น้องก็คือทางโรงเรียนนะครับ กับทางสพม.น่านนะครับได้ดำเนินการจัดการเรียนในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในระบบ on hand ออนไลน์นะครับ แล้วก็นำใบความรู้ใบงานรวมถึงสื่อการสอนไปให้กับนักเรียนนะครับ และ ล่าสุดได้ติดตามนักเรียนนะครับ ในเมื่อวันที่1พฤษภาคมเมื่อวานนะครับอาการของคุณแม่นะครับของน้องเซเว่นอาการดีขึ้นนะครับซึ่งนักเรียนก็จะกลับมาเรียนที่โรงเรียนน่านประชาอุทิศเป็นปกตินะครับ ซึ่งทางโรงเรียนได้ ให้ความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของทุนการศึกษานะครับรวมถึง เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนครบถ้วนนะครับแล้วก็ได้ติดตาม นักเรียนเป็นระยะนะครับ
กระทรวงศึกษาธิการ มุ่งมั่นสานต่อนโยบายเรียนดี มีความสุข ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียนเป็นที่ประจักษ์ ภายใต้หลักการ การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ใช้แนวทางการทำงานจับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน จ้างดำเนินโครงการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ได้ดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout โดยการนำของนางณัฐวิพร จันตพรหมมา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ลงพื้นที่ติดตามนักเรียนครบ 100% ตั้งเป้านำเด็กน่านกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา 100%
เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 สพม.น่านได้ลงพื้นที่ติดตามนายภัทรดนัยชัยมงคล หรือน้องเซเว่น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนน่านประชาอุทิศ อาศัยอยู่หมู่บ้านห้วยเลียบ ตำบลแม่คะนิง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน พบว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก มีฐานะยากจน ต้องดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง ดูแลคุณตาและคุณยายที่แก่ชรา เป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว ทำให้น้องเกือบต้องถอดใจในการเรียนหนังสือ สพม.น่าน และโรงเรียนน่านประชาอุทิศได้ให้การช่วยเหลือนำการเรียนไปให้น้อง ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนในรูปแบบออนไลน์ on hand on demand ของแต่ละวิชาอยู่ที่บ้าน และให้ความช่วยเหลือสวัสดิการเบื้องต้น ผู้บริหารสถานศึกษาและคณะครูลงพื้นที่เยี่ยมบ้านอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้คำปรึกษาด้านการศึกษา ส่วนตัวและสังคม
สำหรับการช่วยเหลือน้องเซเว่นในการเรียนนะคะ ซึ่งน้องไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็ได้ช่วยน้องเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะคะ แล้วก็ได้ช่วยสอนน้องโดยการเรียนออนไลน์ จะมีการติดต่อน้องตลอดเวลา
นักเรียนมีรุ่นพี่บัดดี้ มีรุ่นพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนเดียวกัน ในหมู่บ้าน 2 คน คอยสอนและแนะนำในการทำใบงานรายวิชา
ก็จะช่วยนำเอางานที่คุณครูสั่งค่ะจากที่โรงเรียนค่ะไปให้น้องที่บ้านค่ะเพราะว่าบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันค่ะแล้วก็ช่วยสอนอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ และสำหรับการช่วยเหลือของน้องตอนนี้น้องก็ยินดีนะคะ และก็เปิดใจกว้างที่จะรับการศึกษาสำหรับการเรียนในระดับมัธยมศึกษาให้เรียนจบชั้นม.6 ค่ะ ก็จะช่วยส่งเสริมน้องในอนาคตต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ยังได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งสพม.น่าน ประสานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน ให้นักเรียนได้รับการช่วยเหลือตามเงื่อนไขผู้ประสบปัญหาทางสังคม รวมทั้งการส่งต่อให้หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในการจัดสวัสดิการสังคมตามกฎหมาย ซึ่งในช่วงเดือนธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องทุกข์และประเมินสภาพปัญหาที่บ้านพักของนักเรียนเบื้องต้นแล้ว
การเรียนของน้องเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เรียนทันเพื่อนอยู่ครับ
จากที่ได้รับความช่วยเหลือจากโรงเรียนหรือหน่วยงานต่างๆอ่ะมีผลทำให้ชีวิตของน้องอ่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ชีวิตก็ดีขึ้นอยู่ส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าเงินส่วนนี้ก็จะไปช่วยค่ากับข้าว ค่าแพมเพิร์สของแม่ครับ
ถ้าน้องอยากเรียนต่อหรือมีอาชีพในฝันยังไงคะ
ก็อยากเรียนต่อให้จนถึงจบม.6 และไปต่อมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะไปเป็นครูพละศึกษาครับ
ถ้ามีโอกาสน้องอยากบอกกับคนที่เผชิญกับปัญหาเหมือนน้อง น้องอยากบอกว่าอย่างไรคะ
ก็สู้ๆครับ เพราะว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอครับ
มีใครที่น้องอยากขอบคุณเป็นกรณีพิเศษไหมคะ
ก็อยากขอบคุณทุกๆท่านครับที่ช่วยเหลือเงินทุนสนับสนุนตลอดทุกๆอย่างครับ
สำหรับแนวทางในการพัฒนาเพื่อให้สถานศึกษาพัฒนาตามความต้องการของผู้เรียน ทั้งกลุ่มเด็กที่หลุดออกไปแล้วได้กลับมาเรียน หรือกลุ่มเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษา ระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่น โดยเปิดกว้างจากห้องเรียนสี่เหลี่ยมแบบเดิม ไปเป็นการเรียนรู้ที่ทำได้ในทุกที่ทุกเวลา anytime anywhere เพราะในโลกปัจจุบันและอนาคตข้างหน้า การจัดการเรียนรู้ที่เอื้อต่อความหลากหลาย รวมถึงทักษะงานสร้างสรรค์ต่างๆ จะช่วยให้เด็กทุกคนเข้าถึงการเรียนรู้ และเป็นรากฐานของการศึกษาต่อไปในระยะยาว สพม.
สพม.
น่านพาน้องกลับมาเรียน
น่านพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้อง
นำการเรียนไปให้น้อง
OBEC Zero Drop Out
OBEC Zero Drop Out เอ
เฮ้